สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันนาน หวังว่าจะสบายดีกันนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราอยากจะมาแนะนำไอเทมเด็ดสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ผิวแห้ง หรือว่าระคายเคืองง่าย ใครมีปัญหาเหล่านี้ โลชั่นตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆ ส่วนตัวเราเองเนี่ยเราได้ลองใช้โลชั่นตัวนี้มาแล้วทั้งหมด หก เดือน หลังจากที่ไปเล่นสกีมา อากาศทั้งหนาวและแห้งจนทำให้ผิวพัง ลอกเป็นแผ่นๆ แล้วก็ดูเหี่ยวจนดูเหมือนผิวคนแก่เลย แต่หลังจากใช้โลชั่นตัวนี้เนี่ย ผิวก็กลับมาเป็นปกติ แถมยังแข็งแรงชุ่มชื้นกว่าเดิมอีกด้วย และในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแกะคุณสมบัติของ Cerave Moisturising Lotion ว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ Cerave Moisturising Lotion ทาง CeraVe ได้ร่วมพัฒนากับแพทย์ผิวหนัง ผ่านการรับรองโดย National Eczema Association ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยและอ่อนโยนอย่างแน่นอน โลชั่นตัวนี้บำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน และยังช่วยเสริมสร้างปราการป้องกันผิว สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย เหมาะสำหรับคนผิวธรรมดาจนถึงผิวแห้ง ในตัวโลชั่นมีเซรามายที่จำเป็นต่อผิวถึง สาม ชนิด และมี เอ็ม วี อี Technology เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเซราวีที่จะควบคุมและค่อยๆปล่อยสารสำคัญอย่างช้าๆ เพื่อให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเนื้อสัมผัสที่บางเบา ซึมเร็ว และไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะ และไม่ต้องห่วงเรื่องการอุดตัน เพราะเขาพัฒนาจนทำให้เกิดสูตรไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน หรือ Non-comedogenic และตัว moisturising lotion ตัวนี้ยังปราศจากน้ำหอม เหมาะมากๆสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ในตัวโลชั่นยังมี Hyaluronic Acid ที่จะช่วยเติมน้ำและความชุ่มชื้น ให้ผิวดูอิ่มน้ำตลอดทั้งวัน Cerave Moisturising Lotion มีทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกัน เริ่มต้นที่ แปดสิบแปด มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก บาท ขนาด สองร้อยสามสิบหก มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท และไซส์ใหญ่สุด ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท หากเพื่อนๆคนไหนสนใจสั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของร้าน Cerave Official ได้ที่ลิงก์ใน Description หรือในคอมเมนต์ได้เลย